สวัสดีนะคะ วันนี้คุณแม่ก็จะพามาดู น้องงามโชคกับแม่วาดนะคะ หลังจากที่เราหาเห็ดเสร็จแล้ว เราก็มาดูน้องช้างของเราบ้างนะคะ ตอนนี้ ไปแล้วไปแล้ว มาทางนี้ทางนี้คุณพ่อเรียกนะคะ ให้ไปกินน้ำ ตอนนี้ควานหนูก็หายนะคะ เอารถไปด้วย <laughs> เอาซาเล้งไปนะคะ
น้ำอยู่นี่ครับน้ำอยู่นี่ครับ
นู่นคุณพ่อเรียกอยู่นู่นน้ำอยู่นี่ครับ นี่ให้งามโชคกินน้ำก่อนนะคะแม่จะเดินตามหลังไปอ่าเพราะว่าเดี๋ยวจะเอาน้องไปปล่อยไว้ในป่าแล้วนะคะตอนนี้หญ้าเยอะมากเลยนะคะหญ้าเยอะมากเลยดูว่าแม่กับน้องงามโชคจะกินน้ำตรงนี้ไหมตามไปดูกันเลยค่ะกินน้ำกันแล้วถึงท่าน้ำแล้ว
ตอนนี้ครับแปดแล้วครับช้างน้อยกับแม่กินน้ำครับดูดพวกใส่ปากปุ๊บแซ่บหลาย มีแห้งดีคอแห้งกินยาหลายแล้วไม่ได้กินน้ำแค้นครับผม
โอ้ดูหน่อไม้สิ
แค้นเขาโอ้ยสับเอาเลยครับผมไปอยู่ดอกผมเอาเลยเดี๋ยวดีเลยผมเอาดีเลย
โอ้หน่อไม้อะหน่อไม้โอ้โหตอนแรกเห็นแต่ตรงนี้นะนี่ยังไม่ได้เห็นข้างในนู้นนะคะ
หอยเชอรี่ก็หลายหลายพี่น้อง
โอ้ดูข้างในด้วย
อันนั้นคือ
อือหือ
น้องเชียร์ครับผมน้องเชียร์ที่จะประจำครับผมช่วงนี้น้องเชียร์จะมาประจำเลยถ้าเขาติดเที่ยวเนาะ
โอ้อันนี้กำลังเกิดเลย นี่กำลัง ออกมาจากดินเลยนะคะหน่อไม้
หาเห็ดเขาก็มา
นี่
เลี้ยงช้างเขาก็มา
โอ้ดูอันนี้สงสัยวัวสงสัยวัว วัวชนหักเลยเพราะว่าวัวเขามานอนตรงนี้
เดี๋ยวคุณพ่อจะสับเดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ยอย่าให้น้องเล่นแถวนี้ด้วยวัวเขานี่ด้วย ร้อนร้อน
เออให้เขาอาบไปเลย
อาไปอาไป
ขึ้นไปเลยเล่นโคลน
เออ
เออเดี๋ยวเราค่อยไปกระโดดน้ำออกสาด
ตอนนี้ไม่ว่ากับน้องงามโชคก็กินน้ำอยู่นะคะ
เจ็ดโมงเนาะเจ็ดแปดโมงเขาอากาศมันอบอ้าวเนาะเออเสียบหลายพี่น้องเสียบหลาย
มีหอยเชอรี่ด้วยนี่หอยเชอรี่เต็มเลยงามโชคก็ถูคุณแม่ค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า
เสียงอะไรฮะเสียงอะไรอยู่
ไป
เอออาบโคนไปนั่นเออน่ะเออน่ะ
เล่นโคลนแล้วเล่นโคลนแล้วงามโชคตักอาบเหมือนแม่ว่ะตักไม่ถึงบ่โอ้ <laughs> อาบให้ลูกชายด้วย
อ้าว อะไรกำลังอาบน้ำครับ
โอ้ไม่ว่าตัวแตกเลย
เอออาบน้ำเองด้วยนั่น
นี่เก่งเก่งเก่ง
อาบน้ำเองด้วย อาบน้ำเองให้ดูหน่อย อาบน้ำให้ดูหน่อย
เดี๋ยวคุณแม่มาหลบร่มตรงนี้นะคะ
เอออาบน้ำให้ดูหน่อย อาบน้ำให้ดูหน่อยเออ
ถูแม่ด้วยถูด้วย เออถูแล้วถูแล้ว ถูไม่ว่าถูคอถูคอ อืออือดูท้องป่องทั้งแม่ทั้งลูกเลย นี่งามโชคก็รู้อาบเอาอาบเลยลูกเออเดี๋ยวไม่ว่าเดี๋ยวให้น้องอาบน้ำก่อนอย่าเพิ่งไป อืม
อีก
อืม กินน้ำกินน้ำ
ตอนนี้เขายังไม่ลงแช่ บายบายจะลงแช่ ลงไปแช่เลย
อืมตักต้มสาดตัวเองนะคะ เพราะว่าอากาศจะร้อนเขาก็เลย อือ พอย่าง
สวัสดีสี่สิบกว่าท่านนะครับตอนนี้ เราอยู่ที่ป่ายังไม่ถึงบ้าน
โอ้อาบให้งามโชคด้วย อาบให้อาลาด้วยอาตักตักว่าตัก ตักเร็ว เออน่ะ
พี่พัดครับผมมาต่อมาต่อ เมื่อกี้ขอประทานโทษนะครับ มัน ไล่ไล่ไล่ไปแล้ว เน็ตมันหลุดครับผมหายไปเลย แล้วแล้ว แล้วก็ดับไปเลยครับผม แล้วพันนั้นก็มาเปิดใหม่อีกทีครับ
เอออาบน้ำ
กระต่ายเฮ็ดไปไหนแล้วกระต่ายเฮ็ดอยู่ข้างๆครับผมผมเอา เอาวางไว้นี่ครับผม เอ่อ ชื่ออะไรมีชื่อจีนเปล่า
เอ้ย
เอ่อคุณพี่พุทธิพงศ์คุณช่วยตั้งชื่อให้อาลานะครับภาษาจีนงามโชคครับ งามโชคภาษาจีน
เอ้ย
ตั้งชื่อให้หน่อยครับ
<laughs> ดูงามโชคเขาจับ
งามโชคเขาเรียกอะไรครับงามโชค
จับปากแม่เขา นี
ภาษาจีน
่
งามโชค
เอ้ย
มันจะได้
ตักว่าตักเออ
พิมพ์เป็นภาษาจีนด้วยนะครับ ว่าเออชื่องามโชคภาษาจีนต้อง ต้อง ต้องพิมพ์แบบนี้แล้วก็อ่านแบบนี้ผมจะได้พูดเป็นภาษาจีนด้วย เอาเป็นหลายๆภาษาก็ได้นะครับผมพิมพ์เกาหลี
อืมแม่วาดเป่าให้อาลาด้วย เออ
นี่ขายน้ำอยู่ครับ
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งน้องกันบ้างนะคะ
ไม่มีครับไม่มีที่ โอ้ย เชื้อจีน ที่นี่พี่น้อง ตาไล่แล้วพี่น้องโอ้ยประทานโทษหลายๆครับผม ถามว่ามีเชื้อจีนหรือเปล่า ป้าน้อยก็มาชื่อจีน
โอ้ดูผมเขา เอาตักละตักตักตักไปถูตูดแม่แล้วนั่น
อาลาไม่มีเชื้อจีนหรอกครับ
ถูตูดแม่แล้ว
อาลาก็เป็นเชื้อเป็นเชื้อสวยนี่แหละครับ เชื้อไทยนี่แหละครับไม่รู้ว่าอุ้ยแทงมาเทคไปแล้วครับ
เออเอา <laughs> แทงต้นยุคาแล้วทีนี้
เอาเอาเทคก็ดูค่าเอาเอา
เอา เอา เขาไปถูเขาจะถูใช่ไหม เอาตักตักน้ำแล้วตักน้ำแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนอนนอนติ้งนอนติ้งนอนติ้ง
ปลานง นั่น ใช่ปลานงไหมนั่นเสื้อเหมือนเลย หรือไม่ใช่
เดินหาสุดๆแล้ว เมน มาพูดขี่ มันขึ้นมาทางนี้
<laughs>
แล้วรถมอเตอร์ไซค์อยู่ไหน เอา
ไปบ้านมาแล้วเหรอ
อยู่เขา พี่น้องเอ้ยพี่น้องมาเบิ้งเอาพี่น้อง
<laughs> ควานนงมาแล้วตอนนี้
ผมกับ มาเบิ้งเอามานี่เบิ้งมานี่ก่อนมาให้สัมภาษณ์ก่อนเบิ้ง
<laughs> กลับบ้าน หนีเอารถกลับบ้านก่อนเลยนะคะแล้วก็บอกว่า
แล้วก็เอารถทิมไว้บัดนี้เอา
เอารถไว้อยู่บ้านแล้วก็ว่าหิวเขา
มามามาสัมภาษณ์ก่อนสิมาสัมภาษณ์ก่อนสิเน็ตมันหลุดเมื่อกี้นี่
<laughs>
มาให้สัมภาษณ์ก่อน เอฟ ซีเขาถามหาอยู่นี่
โอ้
โอ้ย อ่าพี่พัดกิน กินน้ำแล้วไปไหนต่อคะ กินน้ำแล้วก็
กินหญ้ามัน
ไปกินหญ้าต่ออีกครับทั้งวันเลยครับอยู่ร่ม
เดี๋ยวก็ไป
กินแล้วก็ร้อนแล้วก็
กินหญ้านะเดี๋ยวเอาน้องๆกินน้ำอาบน้ำแล้วก็จะไปกินหญ้ากันนะคะ ไหน ไหนได้เห็ดเยอะไหม
บ่ได้หาซ้ำ
ได้ฮะ
นั่งไปนำมา รับเนาะหิวเขาวแล้วมัดสั่ง
อยู่อดทนแล้วครับผม
มัดสั่งอยู่นั่นแล้ว
ที่เจอ
เออเห็นอยู่
นั่งนั่งเบิ่งสั่งเนาะ
ฟันจมูกเลย
เห็นเรียกอยู่เออเออก็ไม่เห็นอะไรเนาะไหว
ตกมันช่วงนี้อยู่ที่แม่นาดูใช่ครับคุณพี่พุทธิพงศ์ไหน
เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเด้อ เบิ่งสั่งนำ
มาสัมภาษณ์ก่อนพี่หายโศกก็ถามหาอยู่ดิ เอ่อมาแล้วครับควานโหนง
สวัสดีครับ
มาแล้วสวัสดีแล้วครับ เอ่อเมื่อกี้นะครับ สัญญาณขาดหายพร้อมกับคนก็ขาดหายไปนะครับ เรียกหากันในแบบใช้ใช้ระบบเอ่อ
พอดีหิวหิวเขา
ระบบ Wi-Fi ครับ
เลยเอาอาหารเสริมมาครับ
ระบบ Wi-Fi มันขาดตอนก็เลย
ไปเอาอาหารเสริม
มาม่า
ให้การผิดครับ ให้การผิดพลาดกลับไปบ้านครับ แล้วก็ไปได้
มาแล้วมาแล้ว
เอ่อ
งามโชคมาแล้ว
อาหารเสริมมาครับ
หมดหมดหมดนมปังสามสิบบาทแล้วครับ
อะไรนะครับ
นมปังสามสิบบาท
กินนมปังสามสิบบาทแล้ววาตามิลหนึ่งขวด
แล้วก็ไวตามินขวดหนึ่ง แล้วเหล้ากังหนึ่ง
อ่ะ ยังกักหนึ่ง
เหล้ากังหนึ่ง
อาหารเสริม
โอ้คาราบาวกักหนึ่งโอ้คาราคาราบาวก็มีกัก
ครับ แล้วก็ นี่ก็
คาราบาวเปิดฝา
มันมีสปอนเซอร์อีก
สปอนเซอร์
เออ โอ้โห
แล้วก็สัปตา
ฮะ
สัปตาปฏิโยมามามา
สปตา โอ้ จังเลย โอ้ย
อันนี้คือเสบียงเขาเตรียมมาเพื่อจะหาเห็ดได้นี่
เบียร์ ครับเพราะ
เขาเป็นสี
เออครับ
ตอนเช้ายังไม่ได้หาครับ
เออตอนเช้ายังไม่
ไม่ใช่แม่
เดินเดินมาตอนเช้า
ได้ค่ะ
เขาเขาเป็นสีสันของของบ้านเราเลยนะครับ
ถือ ถือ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 ครูก็
อาลาไปเล่มเล่มเห็ดก่อนโอ้ยเล่มหยาพอผิดแล้วพี่น้องเลยตาลายนะบัดนี้
พอดี หิวเข่าครับ
น้องเสียเขาบอกว่าแม่น้านงได้เห็ดนั่นเขายกครุให้ดูนั่น
เฮ็ดเต็มครูเลย
ฝากตีดากแห่นี้
ได้แต่ครู
โอ้
เห็นดูคาสามสี่ดอก
อาเด้อคุณพี่คุณติพงษ์เบิ้งเด้อเบิ้งเบิ้งพร้อมกันเด้อ
ก็เลยว่าน้านงเขาเก็บแล้วว่าละว่างั้น
เบิ้งพร้อมกันเด้อเบิ้งมือผมเด้อ แปะ เอาอีกทีหนึ่งอีกที อ่ะอาสิอาสิบ่ทันเนาะบ่ทันเนาะ
เฮาเนาะไม่อะไรเฉยเลยkita nak oh selalu lop sendiri.
แปะ โอ้ยอ่อนซ่อนเด้พี่น้องอ่อนซ่อนเจ้าของ
ดูงามโชคกินไม้ไผ่กับคุณแม่วาดนะ
เบิ้งไหมเบิ้งไหมเบิ้งไหมครับ อ่อนซ่อนเจ้าของครับผม
ฟีเซีย
เด้อพี่น้องเด้อ
ดัวละนะ <laughs> นี่ ไอ้ยะ
อ่อนซ่อนเจ้าของครับ
มีตัวแม่ลูกเลย
มือนี่ บ่ต้องไปเอาเสียมแล้วบ่ท่านครับผมต้องเอามีดอย่างเดียว
งามโชคจะไปช่วยสับแล้วนั่น
เออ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 เสียงหน้าเขาสิหักเด้อเออ
<laughs> งามโชคจะไปช่วยสับแล้ว
เออ อย่ามาขึ้นเด้อหักของเขาเด้อพ่อไม่ได้สมให้เด้อ
เดี๋ยวยายแต๋วจะมาตี
อันฮอดใจแล้วบัดนี้
ยายแต๋วจะมาตีเด้อ
อ่า เอ่อ เมื่อกี้หายไปทั้งคนทั้งภาพห้าห้า <laughs> ขอประทานโทษด้วยครับคุณพี่พี่จ๋า เน็ตหลุดไปแล้วหายไปหมดเลยขอประทานโทษครับมาใหม่ครับ
จ๊ะเอ๋ใครนี่
แล้วก็เอ่อ พี่พัดตรงนี้หญ้าสวยพ่อน้อย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดซับสไครบ์
นี่ครับ นี่
ให้กับ
หญ้าสวยไม่พอ
งามโชคบักหลา Family ด้วยนะคะ
ต้นไผ่สวยด้วยนี่เป็นไผ่ป่าครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ไผ่ป่าแล้วแบบใบอย่างนี้ฮะใบจะเล็กๆเนาะ